ชื่อลูก
พูดเลยวันนี้สวัสดีค่ะเลย
อ้าวโอนวันนี้ เร็วแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเช้านี้ที่กกอกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผู้ใหญ่นิ่มกกอกครับ ย่างไก่ครับ อาชีพประจำ ไปตลาดเช้านี้บางคน คนไม่เยอะ เนื่องจากโรคโควิด ระบาด ไก่ก็ได้น้อย ได้ไก่มาสามสิบไม้เองวันนี้
กระดูกหมูนั่นเลย
กระดูกหมูก็ไม่มี <coughs> พูดถ่ายกระมังฮะ ว่าไปเพิ่ม
มาดู ที่กระมังนะคะ มีก็ มีบั้นท้ายไก่ แล้วก็มีตับ แล้วก็มีปลาดุกนะคะ
ออกไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนแล้วก็ว่าไปเลย
เอาลงน้ำหมักทีนี้ เอาลงน้ำหมัก หมักไว้ แล้วก็ย่างต่ออีก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่มีซ่องขายอยู่บ่เนี่ย
ซองอะไรคะ
ซ่องใส่เงิน
ไม่มีค่ะ ต้องร้านค้าค่ะ
แม่เอ้ยว่าเราไปน้ำมูนั้นบนเขาไม่ผ้ามา
จ้า ไม่เป็นไรค่ะ
ที่บัวเขา ได้ธุระเมื่อบ้านเสียโอ้ย
ดูกับข้าวอยู่รถนะว่าไปเดี๋ยวถูกปะ
อันนี้ก็มีตับนะคะกำลังขึ้นย่างเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นนะคะ ไม้ละสิบบาทเองค่ะ แล้วก็มีปลาดุกค่ะ วิ่งปลาดุก แล้วก็มาดู
อาเข่งอย่ามาคืนอยู่บ่ ห้าสี่องค์
มีไก่
คนละอย่างเนาะ
แล้วก็มีมะระ
คนละอย่าง เดี๋ยวเอาไปเฮือน
แล้วก็มีพริกนะคะ
แม่โสพี่ก่อน
อันนี้ก็ผักหวาน
แม่โสพี่
ผักหวานค่ะ
ใกล้
แล้วก็ขนม
อืม
ขนมนี่ก็อันละห้าบาทค่ะ
ขนมหวานหนึ่ง สอง
นี่ไก่ของใคร
สาม สี่
อันนี้ก็คือไก่ที่
ห้า อันนี้ใส่ให้
พี่หน่อยค่ะ จังหวัดเลยจะ ฝากทำกับข้าวให้ช่างที่ทำพญานาคนะคะ
มาซื้อมาเลยจะไปให้นี่เดินเลยมาแล้วนี่
แล้วก็มีหน่อไม้ค่ะ เขาให้ทำด้วยค่ะ ให้ทำสำเร็จแล้วก็เอาไปส่งตอนเที่ยงค่ะ
เบาะ สอง สี่ หก หก ย่างละสองจ้า
อันนี้ค่าขนมจ้า
ค่าขนมเท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาท
สี่
อันละห้าสี่อัน
สอง
ค่ะค่ะ
สอง สองสี่ห้าหกเจ็ด
แล้วมีอะไรบ้าง
แล้ววันนี้มีเจล มีเจล มีเจล
มีเจลใช่ไหมคะ
ไว้ล้างมือ
สำหรับคุณลูกค้าที่มาร้านใช่ไหม
ใช่ เพื่อป้องกัน
คิดเงินแล้วบัดนี้ผู้ใหญ่เนาะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
ไปคิดตังค์
เอาพี่ถือไว้ก็ได้
ปิ้งเนื้อมันยังไม่สุกกันหรอ
ยังค่ะยังไม่สุกค่ะปิ้งเนื้อ
ถือไปรถถือไปรถ
ปิ้งเนื้อก็ไม้ละสิบ
เอาขนมหวานไก่อ่ะ
ค่ะค่ะ
มันดิบอยู่
บรรยากาศก็สวยงามแท้
เอาอีกสองอัน
งานบ้านเฮางามอีหลีนะวิวเนาะ
ให้อีกสองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อีกสองอัน
ค่ะขนมสอง เอาไปพันเลยเหรอคะ
บ่มีบ่ได้ขายของบ่ได้เงินนี่น่ะหมดเนื้อหมดตัวค่ะได้เท่านี้
อืมเอาไปห้าร้อยได้ปะคะ
เอาซะเอาไปห้าร้อย เดี๋ยวจั่งไปแลกนำเพิ่นร้านใหญ่เนาะ
จ้า
ของไม่ได้ขายได้ขายเสื้อวันละตัวเนี่ยแหมเอ้ยสิเฮ็ดแนวใด
โอ้จ้าจ้าจ้า อันนี้นะพอได้ขายอยู่ค่ะ
อืมขายแนวกินมันไคอยู่ได้
เพราะว่ามีเอฟซี
เอฟ ซี เพิ่นก็สั่งเฮ้ออือโอ้ยสาธุนำเด้
ช่วยอยู่ค่ะสั่งให้ ช่างค่ะ
อจ้ะ ได้บุญได้ทานหลายๆเฮ็ดให้คนกินน่ะได้บุญ
อ่ะพี่ไปทอนตังค์ก่อน
ถือไปรถเดี๋ยวก็เนี่ยโซนเนาะ
ปิ้งปลาก็เป็นตาแซ่บแต่ยังเอาตัวหนึ่งปิ้งปลา
เจ้าน้องก็พอ
มีไหมคะพี่
มาดูบรรยากาศตรงหน้าบ้านหน่อยนะคะ ตรงหน้าร้านก็มีซุ้ม เอาอะไรยายเบิร์น
อาจารย์บ่ได้พาซื้อกับข้าวบ่
ซื้อซื้ออยู่รถผู้เฮ้ย
คันพาซื้อไปตั้งไว้ไหนเอาขึ้นไปเฮ็ดเอา
เอาคลิปนี้ก็
สั้นประมาณต้นเสา
ไว้แค่นี้นะคะ เพราะว่า มีลูกค้าเข้าร้านแล้วค่ะ